ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้ยไปสามตัวตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับแม่บ้านก็ถูกสามตัวตรงครับ
โอ
โอ้ค่ะ
ถูกถูกกันเยอะ
เลข ครับถูกเยอะแถวนี้แล้วก็กรุงเทพแล้วก็ฉะเชิงเทราครับส่วนมากก็กรุงเทพก็ถูกเยอะครับ
อืม ครับครับผมก็คือถูก
นั่น
แปดห้าสองเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับแปดห้าสองด้วยแล้วก็สองห้าแปดถูกหมดแล้วครับ ถูกหมดนะครับ
โอ
อ๋อ
ถูกทั้
้ย
ค่ะ
งนั่นนะครับ
ไม่
ทั้ง 3 ตัว ทั้ง 2 ตัวเนาะค่ะ
เอ อ
ครับครับถูกทั้งสองตัวสามตัวครับถูกหมด
ครับ
ข้างข้างล่างก็ถูกแต่ว่าข้างล่างผมไม่ได้ลง ผมลงแค่สองศูนย์ไปเพราะเด่นศูนย์
โอ้ครับครับผม
ครับในบ้านก็ถูกครับแถวนี้ก็ถูกกัน
โอ้แสดงว่า
แต่โทรมาไม่หยุดสายเลยตะกี้โทรมา <laughs> ไม่รู้จะรับตัวไหน
อ๋อแสดงว่า
ครับโทรโทรศัพท์สองเครื่องครับใช้อยู่
อ๋อครับแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหาโทรหากันเยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับลูกศิษย์ครับลูกศิษย์เขาแบบเขาแบบประจำนะครับ ลูกศิษย์ประจำผมก็จะเน้นเน้นให้นะครับ
ครับผม
แบบแบบลูกศิษย์เขาให้อะไรหมายถึงว่างวดไหนงวดหวยใหญ่ก็จะส่งค่าครูมาให้อย่างนี้ทำพิธีครับทำพิธีนั่งหวยให้
อ๋อ
ครับนั่นแหละคนละห้าสิบคนละร้อยคนละสองร้อยแล้วแต่เขานั่นนะผมก็จะเจาะเจาะให้เฉพาะนั้น
อืม
ลงลงก็ลงทหารลงเลขเดียวกันนะครับ ถ้าลงก็ลงเลขเดียวกันหมด
ครับครับผมหมอแสดงแสดงว่าเลขที่อาจารย์ได้มาเนี่ยเป็นเลขทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ อ่าเลขเลขคำนวณด้วยครับ เลขคำนวณแล้วก็เลขพิธีด้วยครับ
อื
ถ้าเลขคำนวณเนี่ยมันจะหลายหาง
ม
ถ้าเลขนั่งเลขทำพิธีเนี่ยมันจะหางหรือสองหางเนี่ยนะอย่างสูงสุดก็คือสองหางครับ
อืมครับครับผม
ครับถ้า ถ้าถ้าได้ตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับ
ครับผม
ถ้าเลขนั่งนะถ้าเลขนั่งไม่เข้าปุ๊บว่าสมมติว่าเลขนั่งถ้างวดนี้ไม่ได้นะจะบอกลูกศิษย์ว่าอ่ะเอาเลขคำนวณไปเล่นก่อน
แล้ว
เลขคำนวณมันก็เข้าทุกงวดเหมือนกันครับแล้วไม่ต้องกลับด้วย
โอ้
โอ้ ตรง ๆเลย
อ๋อครับผมอัน
ครับ นั่นแหละ
อันแล้วที่มันแปดห้าสองนี่มันเป็นเลขอะไรครับอาจารย์
เลขนั่งครับ เลขนั่งครับ
โอ้เลขนั่ง
เลขนั่ง ครับ ลูกศิษย์ส่งเงินมาให้ทำนั่นก็เลยทุกตะกี้ก็โทรมาอยู่ครับโทรมา
ครับ
ก็บอกเขาส่งมาทุกงวดแหละหวยลาวเดี๋ยวเย็นนี้เขาก็โทรมาเอาอีกหวยลาวก็จะเป็นเลขคำนวณครับ เลข
อ๋
ค่ะ
คำนวณไป
อครับครับผม
นะเลขลาว แต่เลขใหญ่เลขใหญ่ก็คือเลขนั่งด้วย
อืม
นั่งก่อนสองสามวันอย่างนี้นะครับ
ครับ
กับจะไปตัดเชือกอยู่ประมาณสองวันสามวันเนี่ยนะแต่เลขคำนวณจะส่งให้เขาก่อนเลขคำนวณ
อืม ครับครับผม
ส่งแล้วก็เลขวิ่งอย่างนี้เลขวิ่ง
ครับ
ส่งไปให้เขาเอาไปดูก่อน
อืม
แล้วก็ตามเลขนั่งไปตามหลังครับ
ครับ ครับครับอาจารย์ขอขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ครับ
ของอาจารย์นี่มันถูกเลขสามตัวมากี่งวดแล้วครับอาจารย์
เอ้งวดที่แล้วก็ก็ได้นะครับสามอะไรสามสองสี่แล้วก็สิสองสี่หกเออมันออกกลับไปสองสี่หก
อ๋อ
ออกสองตัวออกถูกแต่ว่ามันได้อะไรสี่หกสอง
อ๋อ ครับครับ
อืม
แล้วงวดที่แล้วก็ได้ห้าเออห้าสองแปดสองสี่
ผม อ๋อ
ครับแปดสองสี่แล้วก็สองสี่ครับงวดที่แล้วไม่เข้าสามตัว
อ๋อ
ครับ แต่เลขคำนวณก็เข้าสองสี่ตรงไม่ต้องกลับครับวงให้เขาไป
อ๋อ ครับ ครับผม
แล้วก็ให้เขาวิ่งสอง
ครับ
งวดนี้ก็ให้วิ่งห้ากับแปดเน้นเน้นห้า
โอ้ อืม ครับครับ
ค่ะ
เน้นห้างวดนี้
ผม เห็น เห็นอาจารย์ลงในเฟซ
นั่น
3 ตัวตรงเลยเนาะ
ค่ะ
นั่นนั่นนะครับ
852
ครับครับนั่นนะ
อืม ครับ ก็
แต่ลงไปหลายวันนะครับอันนั้นลงไปตั้งหมูสองสามก็สองอาทิตย์กว่ามั้งผมลงไป
ครับ
อ่าลงไปชุดหนึ่งทีแรกแล้วก็มาลงตามหลังไปเรื่อยๆครับ ผมลงตามเรื่อย
ครับ
กันกันลืม กันลืม
ครับ ก็ถือว่า
กันนะ
FC ทางช่องนิวพารวยนี่มีบุญแล้วพ่อได้มาเจอพ่อในวันนี้เนาะ
อ๋อครับ เออก็ลองลองดูครับนั่นนะลองดูเผื่อโชคเผื่อโชคเผื่อนั่นแต่ส่วนมากเลขหัวใหญ่
ครับผม ครับผม
ถ้าไม่เน้นจริง ๆ ผมก็ไม่ให้ครับ
อ๋
อืม
ไม่ให้
อ ครับ
จะเน้นแค่บอกว่า เออ เอาเลย แบบนี้แบบนี้เนี่ยนะถ้าไม่ไอแบบหมายถึงว่ามันลางๆอย่างนี้เราก็บอกเลขลางๆนะเออบอกลางๆเพราะบางทีมันก็เป็นบางงวดนะที่มองไม่ชัด
ครับ อ๋อครับ
แต่งวดนี้มันชัดหมดเลยครับ ทั้งแปดทั้งสองทั้งห้ามันชัดหมดเลยก็เลยบอกเอ้าวิ่งตัวไหนเอาเลือกเอาเลย <laughs> แต่เน้นห้าไว้
อืม
บอก
ครับครับพ่อ
นั่นไง
อ๋อ มัน มันเป็นการทำพิธีขันน้ำมนต์
ครับ
อย่างงี้ถูกไหมครับพ่อ?
ครับไม่ใช่ครับนั่งสมาธิเลยครับ เลขจะเห็นมาเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
เลขจะเห็นมาเลยครับ
ค่ะ
ส่วนมากเลขจะเห็นข้อหนึ่งคือหลวงปู่ผมนับถือหลวงปู่สวงนะ
ครับ
หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนั่นนะที่ศรีสะเกษเราเนี่ยนะครับผมเคยบวชอยู่กับท่านก็ได้วิชงวิชามาจากท่านนะนะครับ
อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับพ่อ
นั่นไงนั่นนะก็ได้มาก็ทำพิธีต่างๆ
อืม
ก็เพราะหลวงปู่สวงเนี่ยนะครับ ถึงผมได้มาโอ้หลายงวดเลยครับหลายงวดจนไอ้งวดปีที่แล้ว จนเจ้ามือถล่มทลายอะไรนะสามแปดห้าหรืออะไรเนี่ยนะนั่นก็อันเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ถูก
ลพบุรีไม่รับเลยครับลพบุรี
อ๋อ เจ้ามือถล่มทลายเลยใช่ไหมพ่อ?
ครับผมก็เขาไอ้เจ้าไอ้โยมน้อย ชื่อน้อยอยู่ อ่าลพบุรีท่าวุ้งเนี่ยนะซื้อตัวละหมื่น
โอ้
ตัวละหมื่นพอเที่ยงปุ๊บเจ้ามือส่งคืนหมดเลยไม่รับโอ้ยแกนั่งร้องไห้เลย
โอ้ โอ
นั่งร้อง้ไห้
ครับ
นั่นแหละถูก แต่งวดที่แล้วก็ให้ถูกเหมือนกันครับถูกมาเรื่อยๆครับถูกมาเรื่อยๆ
อืม ครับ ครับ ครับผม
นั่นแหละ
อืม แสดงว่า 3 ตัวนี้ได้บ่อยเลยใช่ไหมคะ?
อ่าบ่อยครับ บ่อย บ่อยอยู่แต่โต๊ดบ้างนะบางทีก็โต๊ด
อ้อ ครับ
ค่ะ
เพราะเราเราบอกไปอ่าเลขได้อย่างนี้ก็ไปเอาไปพิจารณาเองครับ
ครับ โอ้โฮอัน
แล้วผมก็จะเน้นเลขวิ่งเลขคำนวณไอ้เลขไอ้นั่นอ่าอะไรก็เรียกว่าเลขติดมานะเออถ้าไม่มีในนี้อย่าไปเล่น
ครับ อืม ครับผม
นั่นแหละอ่า
อืม ยัง ยังไงก็ขอให้ อัน บารมีคุณพ่อให้ FC ทางช่องได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยนะครับพ่อ
ครับได้ครับก็แม่บ้านผมก็ถูกที่ละหมื่นสองหมื่นทุกวันนี้งวดนี้ได้หมื่นกว่าบาท
ครับ โอ้ โอ๊ย ดีใจด้วยนะครับพ่อ
ได้ทั้งล่างได้ทั้งเอ้ยได้ทั้งสองตัวบนสองตัวได้สามตัวบนเลยฮะแต่ถ้าสองตรง
โอ๊ย อ๋อ
แต่ก็ได้ห้าสองแล้วนะตัวสั่นอยู่เลย
ครับครับผม
นั่งตัวสั่นอยู่เลยโอ้ยถูกอีกแล้ว
ครับ ครับ โอ๊ย เอ็นพอดี
แต่ผมไม่ซื้อนะครับ ผมไม่ซื้อ
อ๋อ ครับผม
ครับไม่ซื้อถ้าเลขเลขทำพิธีเลยผมจะไม่ซื้อเลยครับ
ครับผม
นั่นนะซื้อไม่ได้เดี๋ยวผิดครับ
ครับ พอดี
อาศัยลูกศิษย์ลูกหา
ครับ ผมเปิดไปเห็นคุณพ่อลงไว้ โอ้ ตรง ๆ เลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
อ๋อ ครับนั่นแหละนั่นแหละแต่ถูกเรื่อยครับ ถูกเรื่อย
ครับผม
ถูกเรื่อยก็พอได้อยู่แต่นี้เขาก็เออได้
ครับ
ดีใจกันใหญ่เลยเนี่ย
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
อืม ครับ อันแอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าถ้า FC ทางช่องนิวพารวยนี่มีโชคมีลาภกับคุณพ่อคิดว่าน่าจะไม่ทิ้งคุณพ่ออย่างแน่นอนเนาะ
ครับผมนั่นนะได้เลยครับ
อืม ครับ
เลขนั่นแหละก็เคยได้ก็เคยให้ไปเรื่อยแหละแต่ก่อนให้ไป
อืม ครับครับพ่ออัน
นะ ครับ
แล้วคุณพ่อจะคำนวณเลขตอนไหนครับพ่อ
อ่า เลขคำนวณนี่เดี๋ยวสักยังยังไม่ว่างเลยวันนี้ น่าจะพรุ่งนี้แหละคำนวณ
อ๋อ
คำนวณหาตัวเด่นด้วยครับ แล้วก็ไปไว้เผื่อทำพิธีถ้าเลขทำพิธีตรงปุ๊บก็คันว่าวงเอาเลย
อ๋อครับ
ครับวงใส่เลย
ครับพ่อ อืม ถ้างั้น
นั่นแหละ
อันแจ้งข่าวให้ FC ทราบก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับผมว่าอันคุณพ่อ
ก็ก่อนก่อนหวยออก เดี๋ยวก็ลงไปเรื่อยๆแหละครับ บางทีถ้าได้ไวก็ไม่เกินก่อนหวยออกเจ็ดวัน หรือก่อนหวยออกสามวัน เราก็จะนั่งให้เน้นๆให้มันชัดเจนนะครับ
อืม ครับครับพ่อ
ชัดเจนไป
ครับ
นั่นนะแต่เลขคำนวณเนี่ยผมจะลงไปก่อนนะเลขคำนวณ
อืม ครับ ครับผม แต่ว่าเลขนั่งอาลงใกล้
เลขคำนวณ
ๆ วันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับเลขนั่นใกล้วันก่อนวันหวยออกเจ็ดวันอย่างนี้ครับ
อืมครับ
นั่นนะถ้าได้ไวก็ลงไวนะครับ ถ้าได้ไวถ้ามันชัดเจนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าชัดเจนก็ให้ไวไปเผื่อไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อย่างนี้
อืมครับ
ครับ
ครับพ่อ
นั่นนะ
โอ้ เสียดายคุณพ่อไม่ได้เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมพ่อ
อ่าอยู่ศรีสะเกษครับ
อืม ครับ แต่ว่าก็คือย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่จังหวัด
อยู่ที่
เอ่อ เอิ่น
อยุธยาครับอยุธยาครับ
อยุธยา อืมครับ
มาอยู่อยุธยา
แต่ว่าคุณพ่อจะกลับมาบุรีรัมย์ตอนเข้าพรรษาใช่ไหมครับ ออกพรรษาใช่ไหมครับ
ก็มันไม่แน่ใจครับบางทีก็ไปเยี่ยมบ้าง บางทีก็ลูกศิษย์พาไปหา อ่ากราบไหว้หลวงปู่ที่ไพรพัฒนาครับ
ครับ
นั่นแหละก็พาเขาไปครับแล้วแต่เขาจะพาไป
ครับ
บางทีก็พาไปนั่งหวยบ้าง
อื
เนี่ยตรงไหนก็ดีๆก็แบบพาไปนะแต่ก็มันก็เหมือนกันนั่งอยู่นี่ก็เหมือนกันเพราะหนึ่งคือเราสื่อสารหมด
มครับ
สื่อสารถึงกัน
ครับ ครับ
ครับนั่นแหละก็ให้เขาบอกมาตรงไหนเราก็สื่อสารไป อ่าถ้าเห็นก็คือเห็นไม่เห็นก็คือไม่เห็นก็บอกเขานะครับ
อืม ครับ
นั่นนะเพราะหนึ่งคือเราต้องเอาเที่ยงตรงเอาไว้
ครับ
ครับนั่นนะถ้ามันอย่างนั้นเดี๋ยวเลขมันจะไม่เคลื่อน มันจะเคลื่อนไปมันจะไม่ชัดเจน
อ๋อ ครับครับพ่อ
อ๋อทำพิธีตอนเที่ยงใช่ไหมคะ?
ต้องกลางคืนครับวันอังคารครับ
อ๋
อ๋อค่ะ
เฉพาะวันอังคารอย่างเดียวครับ
อครับ
วันอังคาร
วันอังคาร
ครับ
ครับวันอังคารก็เราก็ทำพิธีเลยครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวรอลูกศิษย์ก็ส่วนมากลูกศิษย์ก็จะส่งค่าครูมาให้นั่นนะทำพิธีซื้อเทียนซื้อธูปมาให้นะแล้วก็เออเพียงแต่ทำไอ้นั่นเดี๋ยวไปทรงไปสีเดี๋ยวนี้
อืม อืม ครับครับผม
ให้ลูกศิษย์ลูกหาก็ทำ
ก็ ก็เหมือนเป็นการไปบนไว้ อย่างงี้ใช่ไหมครับ อ อาจารย์
ครับก็นั่งกลางคืนก็นั่งตั้งแต่นู่นละอ่าทานข้าวเสร็จนะทานข้าวเสร็จไปก็อยู่ประมาณสองสามชั่วโมงครับ
ครับ
อืม
นั่นนะก็ตื่นเช้ามาถ้าได้ก็คือส่งให้ลูกศิษย์ก่อน <laughs> เผื่อมันอั้น
ครับ ครับ ถ้า ถ้าคุณพ่อได้กลับมาบุรีรัมย์ อย่าลืมบอกแอดมินนะครับพ่อ
อ๋อครับได้ครับนั่นนะก็ก็ให้ไปหลายคนอยู่บุรีรัมย์ชื่ออะไรเนาะที่เขาทำบ่งไปกันนั่นแหละก็ให้ไปแล้วก็
ครับรู้ ส
อ่าอะไรเนาะไอ้ที่ไอ้นักมวยนั่นแหละก็ให้ไปอยู่พร้อมพงษ์นั่นนะ
อ๋อ ครับ ครับผม
ชื่ออะไรนั่นนะ
อ๋อ ยังไงก็ให้
นั่นนะ
อ ครับ ครับ ยังไงก็ อั่น ขอบารมีคุณพ่อให้ อั่น FC ทางช่องนิวพารวย นิวพาโชคนี่ มีโชคมีลาภกับคุณพ่อด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับได้อยู่ครับได้
อืมครับก็
ได้อยู่ครับลองดู
รู้ รู้สึกผูกพันกับคุณพ่ออยู่ครับ เปิดไปเจอในเฟซ
อ๋อครับ
ครับผม
แต่ว่าเวลาทำพิธีนี้นานเนาะ
ก็เลขมันไม่หลายหางนะครับเลขยังมากมันก็กันไว้หางเดียวแค่นั้นนะครับ กันเลขกัน ก็คืองวดนี้มันก็ได้แปดห้าสองแล้วก็อะไรสองไอ้สี่ห้าสามนั่นแหละอย่างนั้นเนี่ยมันจะกันกันไว้
อ๋อเลข
เผื่อมันลงมันขึ้นมันลง
เลขมี 2 ตัวใช่ไหมพ่อ?
ครับมันจะมีสองบางทีก็ได้หางเดียวนะครับ มันแล้วแต่
อืม
นั่นแหละไอ้งวดที่มันออกอะไรเนี่ยออกไอ้ออกไอ้เจ็ดเก้าสี่หรือเจ็ดเก้าห้านั้นมันนั่นก็ตรงๆเลย
อ๋อ ครับ ครับพ่อ
อืมตรงๆเลย
ครับ
นั่นแหละเลขไม่มันแล้วแต่บางงวด
อืม
บางทีก็เห็นหางเดียวโดดๆเลย
ครับ
อันนี้ก็เลขนี้ผมก็เอ่อนั่งไปปุ๊บวันแรกก็เห็น เห็นแล้วก็ส่งให้หลานก่อนหลานผมเนี่ยลูกพี่สาว
ครับ
แล้วก็ให้เขาไปทำบุญทำบุญสังฆทานที่พระนั่นแหละตอนเช้า
ครับ
บอกเออเลขนี้เอ่ออ่าไปซื้อไว้นะแล้วก็ให้ทำสังฆทานเขาก็ไปทำสังฆทานเขาก็ถ่ายรูปให้ดูก็ได้ไปครับตรงก็ได้เลขนี้นะไป
ครับ อ๋อ
นั่นนะ
ครับ ครับพ่อ โอ้ แสดงว่าเลขตัวนี้คิดว่า อั่น ลูกศิษย์ลูกหาคุณพ่อนี่อาจจะถูกกับคุณพ่อเยอะเลยใช่ไหมพ่องวดนี้?
ครับถูกไอ้งวดแปดแปดแต่ที่มันออกอะไรแปดแปดนะก็ถูกโอ้โหเกือบร้อยคนมั้งนั่นน่ะ
โอ
ผมให้ไปแปด
้
883
แปดหางเดียว ผมไปให้ที่บางปะหันที่อะไรนะที่เอ่อเคยดูในไอ้ไอ้ TikTok ไหมที่หลวงพ่ออำนาจน่ะนะ
อ๋อ ไปให้อยู่วัดใช่ไหมพ่อ?
ครับไปให้อยู่วัดเลยผมว่าอ่างวดนี้เอาไปเลยแปดแปดโอ้โหถูกกันมาบ้านนี่ไม่มีที่จอดรถเลย
โอ้ ครับพ่อ
อะไรมีที่
เออ
ให้คนละพันคนละห้าร้อยเออเอ้าไม่เป็นไรหรอกก็ถูกกันบอกว่าระวังนะแปดแปดงวดนี้ก็ถูกมันออกแปดแปดแล้วนะสามแปดแปดอะไร
ครับ 388 เลยเนาะพ่องวดนั้น
นั่นนั่นนั่นแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆครับถูกมาเรื่อยๆเลย
อืม ครับครับผม ถ้างั้นก็อันคลิปนี้เป็นการแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้นะพ่อเนาะ
นั่นถูกมาเรื่อยๆ ครับครับได้
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสัก 1 วันถึง 2 วันเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาคุณพ่อใหม่นะครับ
ครับกลับมาเอาเลขคำนวณไปดูก่อนก็ได้เลขคำนวณ ถ้าเลขอ่าที่มาเนี่ยนะเลขที่เด่นนั่นนะเลขเด่นเลขเลขเด่นครับ
เอ่อก็คือเลขวิ่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ได้ โอ้ไม่พลาดเลยครับ ไม่พลาดเลย
โอ้
ไม่มีพลาดเลยครับ
กี่
บางทีก็มาสองตัวสามตัวนั่นนะที่ผมให้ไปแปดห้าสองอย่างนั้นนะมันก็มาทั้งหมดเลย
อ๋อครับ
แต่ว่าเลขวิ่งผมเน้นให้ห้านั่นแหละ
ครับ
ให้ห้ามันก็มาห้า
อืม เห็นคุณพ่อว่าเลขวิ่งก็เดินประมาณ 20-30 งวดเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้เยอะครับ ปีที่แล้วมันผิดอยู่แค่สองงวดเอง ปีที่แล้ว
อ๋ออ๋อ ปีหนึ่งหลุด 2 งวด
ครับ ปีที่แล้วนะแล้วก็เลขสองตัวมันจะผิดอยู่งวดที่สองงวดมั้งเลขเลขคำนวณมันเลขเบิ้ลผมไม่เอา
อื มครับ ครับพ่อ
นั่นแหละเลขเบิ้ลไม่เอา
อืม ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ยังไงถ้าท่านผู้ชมเข้ามาได้ยินได้ฟังคลิปนี้ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของคุณพ่อด้วยนะครับ อืม อาจารย์ อาจารย์สมจิตใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมอาจารย์สมจิต
ครับผมก็
ครับลูกศิษย์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะ
อืม ครับ อาจารย์สมจิตลูกศิษย์หลวงปู่สวง
นะ
พ่อ พ่อบวชมานานไหมครับพ่อ
ครับ โอ้เยอะครับ นานนะตั้งแต่ก่อนสองสองห้าครับ
โอ้ ครับ ครับผม
มาศึกมาศึกปีสี่หก
อ๋อ ครับ ครับผม
หลังจากหลวงปู่สวงมรณภาพ
ครับ
นะฮะ
อืม อะ นะครับผม
ก็ ได้วิชงวิชามาจากท่านนะครับ มาทำพิธี
ครับ ครับผม
ครับครูพักรักจำ
ครับ
นะ
อืม ครับผม ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มาก ๆ นะครับผม
ครับครับครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาใหม่นะครับอาจารย์
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมาก
ๆนะครับ
ๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ อะ นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์สมจิตลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะครับผมโอ้ยแอดมินไปเห็นใจเต้นมากเลย
ค่ะ
3 ตัวตรงๆนะครับเอางวดนี้อย่าลืมนะครับกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์นะครับหาเด็ดๆแม่นๆมาให้แล้วนะครับผมเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับผม ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวแอดมินจะโทรนะครับผมสัมภาษณ์ขอสูตรคำนวณของอาจารย์สมจิตนะครับให้กับท่านผู้ชมไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นสูตรล่างสูตรบนอันนี้ไม่ทราบเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับนี้ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ